มันไม่ได้อย่างใจเราหรอก เราจะไปทุกข์กับคนอื่นมากก็ไม่ได้ ตั้งแต่เรายังไม่เกิดมามันก็เป็นอยู่อย่างนี้ในโลก ในเมื่อเราตายไปแล้วก็โลกมันก็ต้องเป็นอยู่อย่างนี้อีกอย่างเก่า เพราะนั้นเราจะไปทุกข์กับโลกวัฏฏะสงสารทุกข์กับเรื่องราวต่างๆมันมีแต่ทุกข์เท่านั้นเข้ามาหาจิตใจ เอาเถอะมันเกิดขึ้นมาแล้วอันไหนจะเกิดมันก็ต้องเกิดอันไหนมันจะดับมันก็ต้องดับ แต่มันเกิดขึ้นมาแล้วจะแก้ไขปรับปรุงแก้ไขตัวของเราอย่างไร เราอยู่ในสถานะไหนเราก็ควรจะปรับปรุงในสถานะของตนให้มันถูกต้องให้มันเป็นธรรม เท่านั้นแหละถ้ามันปรับปรุงแก้ไขไปได้ก็โอ้มันก็จะทำยังไงได้ล่ะ มันก็ต้องวางอุเบกขาแหละท่านี่กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกูอย่างที่ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้จะให้ได้อย่างใจเราทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเป็นไปได้ทุกอย่างมันก็ดี หลวงพ่อก็จะจะให้เป็นไปอย่างตัวเองคิดอยู่แต่มันเป็นไปไม่ได้ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องทำใจนะทำใจตัวเองไม่ใช่ไปทำใจคนอื่นนะ ถ้าทำใจคนอื่นมันทุกข์เรานะทำใจตัวเองนั่นแหละปล่อยวางที่ใจของเราเอาเถอะอะไรจะเกิดมันก็เกิดแต่เราจะต้องทำให้ดีที่สุดในความรู้สึกของเรานะ ถ้าทำของพระพุทธเจ้าไม่มีอุเบกขาเนี่ยโอ้คงจะทุกข์ยากลำบากมากหลวงพ่อว่านะ เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขามีแต่เมตตาอย่างเดียวสงสารอย่างเดียวกรุณาอย่างเดียว มีแต่อยากจะให้เขาดีอย่างเดียวนะแต่พอเขาดีไม่ได้ไปมาหาตัวเองตัวเองทุกข์บาดนี้ เพราะเหตุว่าตัวเองอยากจะให้เขาดีแต่เขาดีไม่ได้เขาเราก็ทุกข์ พระพุทธเจ้าว่าตั้งวางอุเบกขานะ ไม่ดีใจไม่เสียใจ เมื่ออะไรเกิดขึ้นที่ไม่เป็นที่พอใจของเรา เราต้องวางอุเบกขาโลกนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละตั้งแต่เรายังไม่เกิด ไม่ใช่แต่เราคนเดียวหลายๆคนเป็นอย่างนี้อีก ต่อไปภายภาคหน้าก็คงจะเป็นอย่างนี้เอาเถอะ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดในตัวของเรานะขอให้พวกเราทุกคนวางอุเบกขาในจิตในใจนะ นี่แหละธรรมะธรรมคำสอนของพุทธะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการฆ่าความโกรธดีที่สุด ถ้าหาว่าคนมีความโกรธอยู่ในใจคนนั้นจะเป็นผู้เศร้าหมองในใจลึกๆเพราะว่ามันมีมลทิน ความโกรธเนี่ย รากมันเป็นพิษแต่ยอดมันหวาน เพราะนั้นผู้ใดก็ตาม ชนะความโกรธหรือฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุขไม่เศร้าโศกอีกต่างหาก นักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญในการฆ่าความโกรธ พระพุทธเจ้าว่าผู้ใดก็ตาม มีขันติคือความอดทนแล้วก็ไม่โกรธ ผู้นั้นแหละเป็นผู้มีกำลังอยู่ในจิตใจต่างหากเพราะนั้นต้องดูใจ อย่าให้มีความโกรธเหยียบย่ำทำลายใจตัวเอง คนที่มีอารมณ์โมโหในจิตในใจจิตใจมันขุ่น มัวแล้วมันจะหาความสุขในที่ไหน เสียใจภายหลังอีกต่างหากมีความเศร้าโศกในใจอีกต่างหาก เพราะนั้นการไม่โกรธนี่ดีที่สุด ต้องมีเหตุผลที่ก่อนที่จะคิดจะจะทำอะไรก่อนที่มันจะโกรธก็รู้ว่าอย่าโกรธนะอย่าโกรธนะต้องรู้ไว้ก่อนนะ แต่หลวงพ่อได้สังเกตดูนะ คนที่มีปัญญาเนี่ยชอบมีขี้โกรธ ถ้าคนโง่ๆซื่อๆเซ่อๆเนี่ยจะไม่ค่อยโกรธใคร ถ้าโกรธออกมาก็ มันก็ไม่น่าดูอีก เพราะนั้นมันก็เลยไม่โกรธ แต่ว่าคนตัวเองมีปัญญาเห็นว่าคนอื่นทำงุ่มงามงามก็เลยไม่พอใจงุดหงิด แต่ตามไม่จริงมันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน ปัญญากับโกรธมันไปด้วยด้วยกันคือใจมันเร็วนะกระแสใจมันเร็ว มันพุ่งจดออกไปเลย โดยมาก มันห้ามไม่ทันเบรกไม่ทันเหมือนกันเถอะ พอมันเบรกไม่ทันมันก็เลยถลำออกไปทาง อารมณ์ร้อนเหมือนกันเถอะแต่เพราะนั้นพวกเราต้อง สังเกตตัวเองให้มากๆถ้ามี สติถ้ามีเบรกอยู่ในจิตในใจแล้วจะคิดอะไรออกมาจะพูดอะไรออกไป จะแสดงอะไรออกไปเนี่ยต้องให้รอบคอบ ไปอยู่ในสถานที่ใดอยู่กับใครมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุข แต่ถ้าว่าเรามีแต่ปล่อยหมัดปล่อยมวยออกไปปล่อยวาจาออกไป เอออมขี้เป่าออกไปก็คือขี้โกรธออกไป ถ้าอมขี้ออกไปขี้โลภขี้หลง สรุปแล้วก็คือในตัวของเรามีแต่ขี้เพราะฉะนั้นแต่เนี่ยขี้โลภขี้โกรธขี้หลงอยู่ในจิตในใจ เพราะนั้นเราจะชำระ กายใจของเราได้ด้วยอย่างไรเนี่ยต้องใช้ธรรมะเข้ามาชำระจิตใจ จึงจะหายโลภโกรธหลงเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นมาได้ ถ้าใจบริสุทธิ์ใจหมดจดจากกิเลสนั่นแหละอยู่ณสถานที่ใด มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขณสถานที่นั้นๆ คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก ขนาดพระพุทธเจ้าบรมครูของพวกเรา นางสามาคันธยาว่าจ้างคนในเมืองอุเทน ด่าพระพุทธเจ้า อย่างนางจินจามานวิก ก็หาเรื่องใส่พระพุทธเจ้า พระเทวทัต กลั่นแกล้งจะฆ่าพระพุทธเจ้า สรุปแล้วก็คือไม่ใช่นินทาเฉยๆนี่จะฆ่าให้ตายอีกต่างหาก เพราะนั้นเรื่องความนินทาสรรเสริญ เราจะไปหวั่นไหว ต้องมองดูตนเอง เราทำผิดและเราทำถูกเราคิดผิดและเราคิดถูก เราพูดผิดและเราพูดถูกนะ เขาจะนินทาสรรเสริญข้าพเจ้าเป็นผู้รับกรรม ที่ตนได้กระทำไว้ ถ้าเราทำกรรมดีอยู่แล้วเขานินทายังไงเราดีอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราทำกรรมชั่วถึงคนจะยกย่องสรรเสริญเชิดชูบูชาขนาดไหน เราทำกรรมชั่วในใจเราก็ต้องไปนรก เพราะเราทำกรรมชั่ว เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เชื่อ ในตัวเอง เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม แต่บางคนเห็นเขานินทาแล้วก็ พลอยนินทาไปด้วยอันนั้นแปลว่าไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่ใช่ว่าเราจะหูเบาข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้ เราต้องฟัง ฟังเหตุฟังผล มันมีผิดไหมถูกไหมตามหลักเหตุผลนะ จะให้ถูกใจคน มันไม่ได้ละถูกใจคนมันผิดธรรมนะได้ยังไง มันต้องให้ถูกธรรม ถูกธรรมคือหลักเหตุผลธรรมคือความถูกต้องคือหลักเหตุผลนั่นคือธรรม เพราะฉะนั้นให้พวกเราต้องเป็นผู้หนักแน่น ในหลักเหตุผล ในโลกธรรม ในนินทาสรรเสริญ อย่าไปพอใจแต่สรรเสริญอย่างเดียวไม่ได้นะ เมื่อเขานินทามาแล้วก็ฟัง นินทาถูกต้องไหม ถ้ามันถูกต้องเราก็แก้ไข ถ้ามันไม่ถูกต้องเราจะไปฟังทำไม ปากมนุษย์การจะพูดอะไรออกไปต้องสำรวมระวังปาก เราพูดออกไปนั้นเป็นยังไงกระทบกระเทือนคนอื่นเขาไหม เสียหายไหมถูกต้องไหม เป็นธรรมไหม ต้องใช้ปัญญาพิจารณา กลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปหูเบา ถ้าหูหนักไม่ฟังคำใครเลยก็ไม่ได้หูหนักเกินไป <laughs> จะหูเบาหูหนักก็อยู่ในหลักเหตุผลนะ เพราะนั้นเราต้องฟังเหตุฟังผลมันจึงจะถูกหลวงพ่อว่านะ สำหรับพวกลูกหลานให้หนักแน่นสรุปแล้วลูกศิษย์หลวงพ่ออินทั้งหลายให้หนักแน่น <laughs> ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไร ให้พวกเรานึกดูที ตั้งแต่เราเกิดมามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันเจือปนด้วยความทุกข์ กว่าจะเป็นเด็ก ต่อมาอีกพอเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง ในเมื่อมาแต่งงาน คิดว่าจะมีความสุข ใน แฟนของเราฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่ถูกใจอีกทุกข์อีก เอาอยากจะได้ลูกพอได้ลูกขึ้นมาอีกลูกไม่ได้อย่างใจอีก ทุกข์ใจอีก จนเป็นผู้ใหญ่ ดูแลครอบครัวสามีภรรยา เวลาเห็นคนที่รักชอบมายิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีอกดีใจ เเวลาเขาดุด่าว่าการเขาทำไม่ถูกใจเราก็ทุกข์ใจอีก หาเงินบางทีได้เงินมากอ่ะ ใส่กระเป๋าเข้ามาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พอเงินขาดไปก็หน้า งิ้วคิ้วขมวด ถึงจะมีเงินมากขนาดไหนก็เถอะแต่ในจิตในใจบางสิ่งบางอย่าง มันมีความทุกข์อยู่ทุกระดับ แล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร นี่แหละ พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าให้ย้อนกลับมาหาดูตนเอง อย่าลืมตัว มองดูใจ ด้วยสติและก็ปัญญามองใจของตนเองแนวความคิดของตนเองสิ่งไหนที่มันเป็นธรรม ทางภายนอกก็ทำให้มันถูกต้อง ในการอยู่ด้วยกันกับมีการเสียสละ เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันมีเมตตาต่อกัน พูดจาพาที เป็นสัมมาทิฏฐิคือคิดดีทำดีพูดดี อย่าไปคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีทำดีที่สุดนะ ขณะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่สรุปแล้วก็คือมัน มันคนละพลิกฝ่ามือ พลิกคว่ำพลิกหงายนั่นเอง ความสุขในใจของพวกเราความสุขและความทุกข์มันอยู่ในจุดนั้นถ้าเป็นอนิจจังอยู่สิ่งไหนที่มันไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนที่เป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางอยู่ที่ใจนั่นแหละ บรมสุขตามแนวแถวของพุทธะนะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านสอนไม่ให้ลืมตัว ไม่ให้พวกเราลืมตัวถึงจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ถึงจะมั่งมีสีสุขร่ำรวย มียศถาบรรดาศักดิ์เงินคำทรัพย์สมบัติ ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเตือนวันท่านบอกไว้เลยนะ อภินหะปัจเจเวกคือพิจารณาเนืองๆห้าอย่าง พระพุทธเจ้าท่านสอนสอนพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา พวกเราขอเตือนพวกท่านทั้งหลายให้พวกท่านทั้งหลายสำนึกสำเนียกไว้ในใจ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะ เพราะชีวิตนี่นะเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ คล้ายๆพวกเราที่เป็นหนุ่มสาว ก็จะหลงในความเป็นหนุ่มของตัวเองหลงในหน้าที่การงานหลงในสุขภาพของตัวเองพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า พวกท่านทั้งหลายให้คิดไว้ในใจของตนเองเสมอว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ ให้เรานึกคิดไว้อยู่อันนี้จะทำให้จิตใจของเราไม่หลง เราจะเตรียมพร้อมยังไงในขณะที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยเราจะเสาะแสวงหาคุณงามความดีอย่างไร เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้คนเราต้องตายเป็นธรรมดาเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แล้วก็ ต่อไปอีกพวกท่านทั้งหลายจะต้องพลัดพรากจากของรัก